สวัสดีทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพลเมืองในหัวข้อการมีส่วนร่วมโดยทางตรงไปแล้วนั้นได้ความรู้เพิ่มเติมกันอย่างไรบ้าง พวกเราได้รู้ถึงวิธีการเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองมากขึ้นเลยครับผู้ใหญ่และพวกเราก็คุยกันแล้วว่าจะนำความรู้ที่ได้มาช่วยกันเสริมสร้างประชาธิปไตยในชุมชนของเราให้เข้มแข็งต่อไปได้ครับ ดีมากๆเลยอย่างไรแล้วอย่าลืมช่วยกันเผยแพร่ความรู้นี้ออกไปกันเยอะๆให้ชาวบ้านคนอื่นๆได้รับรู้โดยทั่วกันด้วยนะ นอกจากการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรงที่เราได้รับทราบกันไปแล้วนั้นอีกเรื่องที่ทุกคนต้องได้เรียนรู้อย่างถูกต้องโดยทั่วกันก็คือการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยอ้อมผ่านตัวแทนหรือที่เรียกว่าการมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้งถ้าพร้อมแล้วมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้เลย การเลือกตั้งนับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยเรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่าอำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งประชาชนจะเป็นผู้ใช้อำนาจผ่านทางผู้แทนของตนในการปกครองและบริหารประเทศ โดยการเลือกตั้งของไทยเรานั้นจะแบ่งได้เป็นสองระดับ สองระดับมีอะไรบ้างครับ ระดับชาติโดยจะประกอบไปด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส และการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา สว และระดับท้องถิ่นเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล อบต รวมไปถึงการปกครองรูปแบบพิเศษอีกสองแห่งคือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานั่นเอง เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการเลือกตั้งระดับชาติถึงข้อกำหนดต่างๆที่มาอำนาจหน้าที่ในแต่ละตำแหน่งไปพร้อมๆกัน การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือที่เรียกว่าสสเป็นตัวแทนของประชาชนที่เข้าไปทำหน้าที่สำคัญในสภาเช่น ออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคัดเลือกผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินจัดสรรงบประมาณแผ่นดินเพื่อพัฒนาประเทศรวมถึงเสนอปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชนแก่รัฐบาลเพื่อทำการแก้ไขทั้งระยะสั้นและระยะยาว ที่ผ่านมาเราเห็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีทั้งแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อในส่วนนี้มีที่มายังไงบ้างครับ สสมีจำนวนห้าร้อยคนมาจากการเลือกตั้งสองแบบคือสสแบบแบ่งเขตในแต่ละเขตเลือกตั้งมีสสได้หนึ่งคนมีจำนวนสี่ร้อยคนผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อโดยพรรคการเมืองที่ประสงค์จะส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อต้องจัดทำบัญชีผู้สมัครได้ไม่เกินหนึ่งร้อยคน ซึ่งวิธีคำนวณหาสสแบบบัญชีรายชื่อให้นำคะแนนที่แต่ละพรรคได้รับการเลือกตั้งมารวมกันทั้งประเทศแล้วคำนวณเพื่อแบ่งจำนวนผู้ที่จะได้รับเลือกของแต่ละพรรคการเมืองตามสัดส่วนคะแนนที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับ
สมัยก่อนนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการลงคะแนนเสียงกันเองของสสในสภา และปัจจุบันนี้นายกรัฐมนตรีมีที่มาอย่างไรคะ
ก่อนปิดการรับสมัครเลือกตั้งพรรคการเมืองต่างๆจะเสนอชื่อบุคคลที่จะให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเสนอรายชื่อต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อประกาศรายชื่อดังกล่าวให้ประชาชนทราบและให้รัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสส ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสสทั้งหมดซึ่งผู้ที่ผ่านความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีต้องได้คะแนนเกินกว่ากึ่งหนึ่งนั่นเอง อีกหนึ่งตำแหน่งที่มีความสำคัญในการบริหารประเทศก็คือสมาชิกวุฒิสภาสว อันประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวนสองร้อยคนที่ได้จากการเลือกกันเองของบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพหรือการทำงานด้านต่างๆที่หลากหลายของสังคมจำนวนยี่สิบกลุ่ม โดยผู้สมัครจะเลือกสมัครได้เพียงกลุ่มเดียวและดำเนินการคัดเลือกตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัด และระดับประเทศ ซึ่งผู้ที่ได้รับการเลือกเป็นสวนั้นจะเป็นตัวแทนของประชาชนเพื่อเข้าไปทำหน้าที่สำคัญอาทิเช่นการกลั่นกรองกฎหมาย ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรีการพิจารณาแต่งตั้งหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆรวมถึงการเสนอปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชนแก่รัฐบาลเพื่อให้ได้รับการแก้ไข ทั้งหมดนี้คือความสำคัญของการเลือกตั้งระดับชาติซึ่งหากเรารับรู้ถึงอำนาจหน้าที่ของผู้แทนที่จะทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนในการบริหารประเทศแล้วล่ะก็เราจะให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งมากขึ้นเพราะเราเป็นประชาชนได้มอบอำนาจของเราผ่านทางผู้แทนของเราเพื่อบริหารประเทศ รู้อย่างนี้แล้ว เราต้องเลือกคนที่เหมาะสมจริงๆ คือเป็นคนที่มีความรู้ซื่อสัตย์และเสียสละเพื่อมาเป็นผู้แทนพวกเราแล้วนะ เพราะความเป็นอยู่ของพวกเราชุมชนและประเทศจะดีขึ้นหรือไม่ พวกเราทุกคนต่างมีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยกันทั้งสิ้น
ใช่เลยใช่เลย
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย ใช่เลย